อะระหังสัมมา สัมพุ พุทโธ ภะคะวา อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวา เท มิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ส วากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สังฆังนามา มิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทุตอนุตตโรปุริสธรรม สารทิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติ องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลศมาน บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ ประชากร มาลาโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพานาฤพานอันพ้นโศกวิโยภัย พร้อมเป็นจาพิทาจาสุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกล ไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจ หยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาลาบากบำเพ็ญบุญ ข้าขอ ประนดน้อมศิรกาวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยาภาพนั้นนิรันดร สวาคาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปานายิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดูดดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ส่องศาสันดานสว่างกระจ่างใจมนทำได้นับโดยมรรคผล เป็นแปดพึ่งยนต์และก้าวกับทางนฤพานสมญาโลกอุดรพิสดารอันลึกโอฬารพิสุทธิพิเศษสุขใส อีกทำต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสองคือทางดำเนินดุจคองให้ล่วงลูปองยังโลกอุดรโดยตรงข้าขอโอนอ่อนอุตมงนกธรรมจำนงด้วยจิตและกายวาจา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะหิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ สงฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบานรู้ทางที่อันละงับและดับทุกภัยโดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมองเหินห่างทางข้าศึกปองบ่มีลำพองด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันภัยสร้างแด่โลกายและเกิดพิบูลพูนพ้นสมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์อเนจนับเรือตา ข้าขอนบหมู่ทัสรา พกทรงคุณานุคุณประดุจรำพันด้วยเดชบุญข้าอภิวันพระไตรรัตน์อันอุดมดิเรกดิรัสไส จงช่วยขจัดโพยภัยอันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญ พา หุง สหัสสามาภินิมมิตสาวุทันตังคีเมขารังอุทิตโคราสเสนามารังทานาทิธรรมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชัยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ ทาวิสุทธาศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินาโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสะพาหุภาหุวิชาวิชินขัง ขีคี ริเม คารปะทัง คาชาเฮียมกระเหิมหานแสงเสกสาราพุทธประดิษฐ์ การคิดจะรอนราน รุมพลพระหนพายุหาปานพระสมุทรทานองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินน ราชา พระป่าพหลพายุหมา ลามาเลืองมาลายสูนด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลละไพบูลย์ธานาธิธรรมมาวิธิกุลชนะนอมโนตามด้วยเดชะสัจจวาจานา และนามา มีองค์สาม ขอจงนิกรพระสยามชัยสิทธิทุกวันถึงแม้ จะมี อาริวิเศษ พระเดชะเทียมมาน ขอไทยผจญพิชิตพานอาริแม มุนินทร